11 12 13 14
14
โอ้พี่ปาล์มไป18แล้ว
15 มาเริ่มต้นใหม่
15 เก่งมากเลยทั้งคู่เลย
15 16
21
16ป๊าป๊า
16
16ครับ
20
ป๊าป๊า
17
ลูกได้ยินแล้วลูกเขียนผิด17
21
1
18ลูก
พอ20ก็เอาสองขึ้นเอาสองขึ้นแล้วก็หนึ่ง
นับเองเลย 19
หนึ่งใหม่21ก็คืออันนี้20ใช่ไหมลูก
20แล้วก็ 21ครับ
พอ21ก็สองก็หนึ่ง22ก็สองก็สอง
แล้วก็ 22แล้วก็ 23
23ก็ สองก็สาม
เขียนตาม Chun-sa เลยใช่เริ่มใหม่เริ่มใหม่23เดี๋ยวใครถึง50มามีจะมีรางวัล
ป๊าป๊าเป็นคุณครู มันยักษ์
24 ครับรางวัลยักษ์24ก่อนเร็วเร็วเร็ว
ปล่อยเลยเดี๋ยวผมจัดการ
24เลข4ของจุนน่ะ24อ่ะ เตือนตัวเอง24 24นั่นแหละ แล้วก็25นับไว้ลูกนับเองนับเอง25แล้วอะไร
21 22
26
26
2กับ2 23
26แล้วก็ 27 ครับ27ครับลูกไม่ต้องฟังป๊าป๊า27
2 กับ 3 24
7
2 กับ
เริ่มใหม่
เขียนเลยลูกไม่ต้องกลัว
เริ่มใหม่ตรงนี้เลยเขียนตัวเล็กๆ28มองลูกมอง28
ไม่มีผิดหรอก แม่น้ำอะไรแม่
29น้ำเปล่า29เอาไปเลยไปเลย30
30
31เดี๋ยวตาเอตามไป31
งานมันไม่เขียน
นี่เดี๋ยวให้พี่ปามเขามาเขียนของเขาเองของเราเขียนให้เสร็จ30แล้วก็
31
31 32แล้วก็เขียนต่อ33เขียนต่ออีก
34
เก่งมาก
35
35
2
36
6
36
3ก็6
37
37
30
38
เก่ง
ต่อด้วย
30
9
9เก่ง 39เอา
4
39
ชิดกันเกินไปขยับออกไป 40
4
4 10
4กับ0
อันนี้ต่อด้วย41ตรงนี้
41
เราเขียน
ได้เขียนข้างบนก็ได้
41
1
เอ็ด อ่ะ42
42
42
อ่ะ
43
43
อืม
44
อืม
อ่า
45
ว้าว40อะไรอีก
46
16
อืม
47
10 7
อืม
48
8
อืม
49
อืมอีกอันนึงอันสุดท้ายแล้วเท่าไรเท่าไร
50
โอ้โห
ได้รางวัลยักษ์แล้ว